เป้าหมายของผมเลยคือผมอยากจะทำเพลง ความสุขทั้งหมดของผมมันจะอยู่ในกระบวนการการทำเพลงเลย ตั้งแต่ผมเริ่มกดกลองชิ้นแรกจนถึงผม mix master ส่งให้คนฟังเสร็จ
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาก็สำคัญห้ามมาเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครศาลตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่อง
การชอบดนตรีผมมันเริ่มจากการที่คุณแม่เขาชอบเปิดเพลงให้ฟังตอนเด็กๆผ่าน วิทยุของเขาเป็นเพลงลูกกรุงช่วงประมาณม.ต้นผมก็ได้เริ่มเล่น เป็นวงดนตรีโรงเรียนครับเล่นเป็นมือเบส เราก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับการทำเพลงครับผมการทำเพลงด้วยตัวเองการทำ ดนตรีการทำการแต่งเนื้อร้องอะไรเงี้ยครับผ่านอาจารย์ Google ช่วงนั้นผมก็มีทำงานด้วยทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยครับพอผมเริ่มสามารถทำเพลงได้ด้วยตัวเองได้แล้วผมก็เริ่ม ทำเป็นเพลงของตัวเองครับ
คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหนขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้ายแม้ต้อง
เรื่องการทำเพลงเนี่ยผมคิดว่าไม่ลำบากครับผมสำหรับผมมันจะยากตรง อย่างเช่นว่าไม่มีเครื่องดนตรีไม่มีอุปกรณ์เนี่ยแล้วเราก็ช่วงตอนเด็กๆเราก็ไม่มีเงินซื้อก็มันจะลำบากตรงนั้นมากกว่าคือผมจะทำงานหลายหลายแบบมากเลยครับเป็นพนักงานตามร้านอาหารในห้างอะไรเงี้ยครับพอเงินเดือนออกเงินเดือนออกอาจจะสักแปดพันเก้าพันเงี้ยเพราะเราทำเป็นพาร์ทไทม์ทำแปดพันเก้าพันได้มาปุ๊บผมก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ชิ้นแรกที่ซื้อผมซื้อเป็นไมโครโฟนเงินออกมาประมาณ แปดพัน ผมซื้อไมโครโฟนไป หกพัน
มีแต่ฉากเดิมๆทุก
ตอนแรกที่ผมทำเพลงผมจะชอบทำเป็นเพลง cover ซะส่วนใหญ่ก็คือพี่พี่ก๊อฟเขาพี่ก๊อฟ F.Hero ครับผมเขาไปเจอเพลงนั้นเราก็ได้ติดต่อกันทางโซเชียลทาง Instagram มานัดเจอกันวันที่ได้ไปนัดเจอกับพี่ก๊อฟ F.Hero ผมก็เปิดเพลงให้พี่ก๊อฟฟังครับผมก็เปิดไปหลายเพลงมากแล้วก็จนมาหยุดที่ เพลงจำเลยรักพี่ก๊อฟก็บอกให้หยุดตรงนี้เลยแล้วก็นำเพลงนี้มาทำเลยครับ
ฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด จนอากาศที่รักเธอยังฟังอยู่
ผมคิดว่าระหว่างเรียนดนตรีกับคนที่ทำทำเพลงแต่ไม่ได้เรียนดนตรีผมว่ามันดีคนละแบบคนที่เรียนดนตรีจะได้ เหมือนได้รู้แบบทักษะเกี่ยวกับดนตรีแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีอย่างผมมาทำเพลงผมจะเหมือนทำตามสัญชาตญาณสมมุติว่า ผมชอบเสียงกีตาร์แบบเนี้ยแบบนี้เลยผมอยากจะเอามาใส่ในเพลงผมจะไม่อิงตามหลักดนตรีอะไรทั้งนั้นผมแค่ทำแบบที่ผมอยากจะได้ยินผมไม่รู้ว่าตั้งแต่เพลงไหนผมถึงเริ่มใส่ความเป็นไทยเข้าไปแล้วก็ผมคิดว่า พอเอามันมาผสมผสานกันเนี่ยผมก็ว่ามันมันลงตัวแล้วมันก็ได้อะไรที่มันแปลกใหม่
ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่า เห็นไหมว่ามีน้ำ
ผมชอบในการร้องแบบนั้น เนื้อหาการร้องแบบนั้น ผมรู้สึกว่ามันสื่อสารได้ตรงประเด็นแล้วก็แบบมันจริงใจดี
เธออยู่ตรงนี้แล้ววันที่ร้ายมันก็กลายเป็นดีไม่เคยจะคิดเพราะไม่คิดมันมีจะไม่เสียดายถ้าต้องตายวันนี้ฉันอยากให้รู้ว่าเธอนั้นทำให้โลกของฉันสดใสมากกว่า
ถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับการทำเพลง ผมรู้สึกว่าเป้าหมายของผมเลยคือผมอยากจะทำเพลง ซึ่งผมทำมันไปแล้ว แล้วก็ความสุขทั้งหมดของผมมันจะอยู่ในกระบวนการการทำเพลงเลย ตั้งแต่ผมเริ่มกดกลองชิ้นแรกจนถึงผม mix master ส่งให้คนฟังเสร็จ กระบวนการความสุขผมจะอยู่ตรงนั้นครับผม ส่วนหลังจากนั้นคนฟังไปแล้วจะเป็นยังไง กระแสตอบรับจะเป็นอย่างไรก็ต้องให้คนฟังเขาเป็นคนตัดสินใจ ในอีกห้าหรือสิบปีข้างหน้าผม ผมอยากเห็นตัวเองที่กำลังทำ ทำแบบนี้อยู่ ผมไม่ได้คิดไว้ว่าอีกสิบปีผมจะแบบมีเงินเก็บเยอะหรือว่าดังระดับโลก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมคิดว่าผมอยากจะทำ ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ในวันที่ผมยังไหวอยู่ครับผม
เจ้าความรักดีใจที่เราได้พบจากนี้ให้เธอจน